ก็ไม่ได้ทำมาซะนานเลยนะครับสำหรับคลิป สรุปคลิปแนวนี้มันเป็นคลิปแนวอะไรวะ แต่พวกคุณคิดซะว่านี่คือคลิปมินิรีวิวก็แล้วกัน มันก็อารมณ์แบบคลิปของคัตเตอร์ที่ผมเคยทำไว้นั่นแหละ แต่คราวนี้เนี่ยจะเป็นของน้อง Caper ที่โคตรจะขัน และน่าโดนสั่งสอนมากๆ และ skin ที่กำลังจะเข้าของเด็กดื้อคนนี้เนี่ย ก็ทำให้ด็อกเตอร์หลายคนเนี่ยกลายร่างเป็นเซนเซจากบูอาไคเลยทีเดียว แต่เอาเป็นว่าเราหยุดกันแค่นี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่พวกคุณจะตราหน้าว่าผมเป็นพวกภัยสังคม เรามาดูความสามารถของ Caper กันก่อนดีกว่า Caper เป็น operator sniper 4ดาว สาย loop shooter ซึ่งสายนี้จะแปลกกว่า sniper สายอื่นก็คือ มันจะยิงบูมเมอแรงออกมา และต้องให้บูมเมอแรงเนี่ยบินกลับเข้าตัวเองก่อนถึงจะโจมตีต่อได้ และการบินกลับมาของมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระยะทางที่เราโจมตี ก็คือถ้าโจมตีตัวที่อยู่ไกลจากตัวเองมากเท่าไหร่ การโจมตีครั้งต่อไปจะช้าลง แต่ถ้าโจมตีตัวที่อยู่ใกล้ตัวเอง มันก็จะโจมตีถี่นะ ก็เป็นลูกเล่นของ sniper สายนี้ที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก และขอให้คุณจำส่วนนี้ไว้ก็ดีครับ เพราะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความแปลกๆของสายนี้ในส่วนถัดไปด้วยนะ น้อง Caper ก็จะมี talent ที่ว่าการโจมตีจะมีโอกาส 25%ที่โจมตีแล้วจะเพิ่ม damage ในการโจมตีครั้งนั้น ก็อารมณ์เหมือนกับครู3ดาวนั่นแหละ ส่วน skill ของ Caper ก็เรียบง่ายครับ อย่าง skill หนึ่งก็เพิ่มพลังโจมตีในการโจมตีครั้งถัดไป 230%ก็เล่นกับ Relic สปาเกตตี้ช็อกโกแลตกับอาหารกระป๋องได้ดีอยู่ครับ และ skill 2เพิ่มพลังโจมตี 60%และการโจมตีแต่ละครั้งจะมีบูมเมอแรงเพิ่มอีกหนึ่งลูก โอเค เรามาคำนวณเล่นๆกันดีกว่าครับ โดยผมขอคิดจาก max stat เลยก็แล้วกัน โดย Caper มีพลังโจมตี 688 เพิ่มอีก 60%จะเท่ากับ 1,100.8 damage และจะมีบูมเมอแรงเพิ่มอีกหนึ่งลูก ก็คูณ 2 ไปเลยตรงๆ ก็จะได้ damage 2,201.6 damage แล้วยังไม่รวมกับ talent ที่มีโอกาสเพิ่ม damage ในการโจมตีนั่นอีก ผมมองว่าเป็นการเล่น DPS ที่โอเคมากๆแล้วสำหรับ4ดาวนะ อ๋อแล้วก็สายนี้ยังไม่มีโมดูลนะครับ ก็รอดูกันต่อไปในอนาคตเนาะ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับความสามารถของเด็กดื้อ Caper คือถ้าคนรู้สึกว่าทำไมคลิปนี้เนี่ย ผมดูพูดน้อยๆ ไม่เหมือนของคัตเตอร์เลยเนี่ย คือไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะ Caper เนี่ย ความสามารถมันเรียบง่ายกว่าเยอะ ผมเลยไม่รู้จะพูดอะไรให้มันเยอะแยะเหมือนกัน และก็ถ้าจะให้เทียบกับ sniper ด้วยกันเองแล้วเนี่ย ผมมองว่า Caper เล่นง่ายและ DPS ก็ไม่ด้อยกว่า sniper 4 ดาว ที่ damage ดุๆกันหลายตัว อย่างเช่นทอตเตอร์หรือไพโคนเลย และก็ค่าคอมเนี่ยก็ถูกกว่าด้วยนะสำหรับ Caper แต่ก็เหมือนเดิมครับ มันเสียนิดนึงตรงที่เป็น damage กายภาพ ก็นะ เกมเชี่ยนี่ damage กายภาพมันลูกไม่น้อยนะ และก็แน่นอนนะครับว่าด้วยความที่ผมเป็นช่อง IS No 70 ผมก็จะมาพูดถึงความเก่งของน้องใน IS ด้วย โอ้ย กูไม่น่าเล่นมูเคียได้เลย กูขำเองแล้วเนี่ย แต่เหมือนเดิมครับ และผมต้องพูดดักไว้ก่อนเสมอ หลายๆตัวละคร ถ้ามันมาอยู่ใน IS มันก็จะโชว์อภินิหารกันได้หมดนั่นแหละ แต่คลิปนี้ผมทำมาอวยน้องไง หวังว่าจะเข้าใจตรงกันนะครับ ใน IS Caper ไม่ได้มี relic ชิ้นไหนที่หากมีแล้วจะเก่งเป็นพิเศษครับ คือใช้ relic ทั่วไปเลย อย่างบวกพลังโจมตีศัตรูได้รับ damage กายภาพแรงขึ้น หรือการลด defense ของศัตรู และ relic ที่ช่วยในการเก็บ SP ของตัวละคร ที่ต้องโจมตีหรือโดนโจมตีเพื่อเก็บ SP ครับ เพราะทั้งสอง skill ของน้อง SP จะขึ้นเมื่อโจมตีเท่านั้น แต่ว่าถ้ามีสปาเกตตี้หรืออาหารกระป๋องเนี่ย ก็สามารถเล่น skill หนึ่งได้นะครับ มันก็แหละง่ายๆดีอ่ะ ก็ปล่อย AFK อ่ะตีแป้ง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 อ่ะเออ แต่ว่าส่วนที่น่าพูดถึงจริงๆสำหรับสาย Loop Shooter เนี่ย มันคือการบวก ASPD หรือความเร็วในการโจมตีครับ เพราะสายนี้เนี่ย มันใช้การบวกความเร็วในการโจมตีได้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในบางครั้ง แต่มันก็ดูเหมือนกับคุ้มค่าในบางครั้งเหมือนกันครับ คือมันแปลกๆตามชื่อปกเลยแหละ ด้วยความที่ว่าสายนี้มันต้องรอมุมแมลงกลับมาที่ตัวเองถึงจะโจมตีต่อได้ แปลว่าถ้าโจมตีศัตรูที่อยู่ระยะไกล ก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งในการให้มุมแมลงกลับมาหาเราถูกไหมครับ แปลว่าต่อให้เราจะบวกความเร็วในการโจมตีมากเท่าไหร่ตราบใดที่มุมแมลงไม่บินกลับมาหาเรา มันก็จะไม่โจมตีครับ สิ่งที่ความเร็วในการโจมตีช่วยสำหรับสายนี้เนี่ย มันก็คือการขยับแขนเพื่อยิงมุมแมลงเร็วขึ้นเท่านั้นครับ คือไม่ใช่ว่ามันจะไม่ช่วยเลยนะ คือมันก็ช่วยแหละ เพียงแต่ว่ามันจะเห็นผลน้อยกว่า sniper สายอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดครับ แต่ที่พูดไปเมื่อสักครู่ มันเป็นเพียงกรณีที่โจมตีศัตรูที่ไกลจากตัวเองระดับหนึ่งเท่านั้นครับ เพราะถ้าโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวเองเนี่ย ก็ถือว่า sniper สาย Loop Shooter ก็ยังใช้ relic บวกความเร็วในการโจมตี คุ้มค่าอยู่ระดับหนึ่ง เหมือนกับ sniper สายอื่นๆครับ ก็ถ้าตีตัวระยะประชิดเนี่ย ไม่กระดังแป้งแป้งแป้งเหมือนเดิมมาแหละ ถ้าปาใส่ตัวระยะประชิดตัวเองนะตัวแทบระเบิดเผลอๆใช้คุ้มกับสายอื่นด้วยมั้ง ก็สรุปเลยนะครับ ผมว่าน้อง Caper เป็น sniper DPS กายภาพที่เล่นง่ายในฐานะ4ดาวครับ ทำความเสียหายได้ถี่มากถ้าโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้กับตัวเอง ทำให้มันเก็บ SP ได้ง่ายขึ้นด้วย และจริงๆ Caper สำหรับผมนะจัดว่าเป็นตัว burst damage ได้เลยนะ เพราะถ้ามันโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้กับตัวเองและมีศัตรูแค่ตัวเดียวในระยะโจมตีเนี่ยแม่งก็ปาแป้ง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 ไปแบบรัวๆเลยอ่ะแม่งสนุกมากเลยนะเว้ยแต่ข้อเสียคือถ้าโจมตีศัตรูที่อยู่ไกลออกไป DPS ของ Caper มันจะ drop แปลกๆครับ และการที่ Caper โจมตีได้ไม่ถี่เนี่ย ก็จะทำให้เก็บ SP ช้าไปด้วย และเป็นตัวละครเอาจริงๆมันไม่ใช่ตัวละครหรอกมันเป็นทั้งสาย loop shooter เลยแหละ คือมันใช้ relic บวกความเร็วในการโจมตีได้คุ้มค่าแปลกๆเมื่อเทียบกับ sniper สายอื่นครับ คือผมก็ไม่ได้อยากจะนับว่านี่เป็นข้อเสียขนาดนั้นนะคือเพราะว่าสาย loop shooter เนี่ยมันดีไซน์มาแบบนี้แล้วอะแต่ยังไงก็คงต้องพูดอะ รวมๆผมให้ว่าถ้าคุณอยากเล่นตัวละคร4ดาวและต้องการตัว damage กายภาพที่ดีและเล่นสนุก Caper เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างแนะนำให้คุณปั้นครับ น้องจัดว่าเก่งระดับหนึ่งเลยเพียงแต่ว่าเงื่อนไขที่จะทำให้ตัวของน้องรีด damage ให้ได้มากๆคือต้องให้โจมตีตัวที่อยู่ใกล้ตัวเองเท่านั้นเองครับ คลิปนี้ก็มีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้แหละครับ สำหรับคลิปต่อไปก็แล้วแต่อารมณ์ผมมาแหละอาจจะเป็นตัวละคร4ดาวตัวถัดไปหรืออาจจะบิดไป6ดาวเลยก็ได้หรือเกมอื่นที่ไม่ใช่ Arknights หรือตัวละคร showcase ลง IS ก็ว่ากันไปแล้วแต่อารมณ์ผมเหมือนเดิม ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่อยากสนับสนุนผม ด้วยการดูคลิปกดไลค์กด Subscribe กดแชร์หรือสมัครสมาชิกของไอเด็กหลอนคนนี้อยู่เช่นเดิมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
その綺麗な腕でボロ布にしてやる。あなたたちを守る砦となりましょう。
Mission accomplished.